วันนี้ที่ศาลอาญารัชดาอดีตรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยนะครับนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุล นายปลอดประสพสุรัสวดีพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัตครับพลเอกพฤณท์สุวรรณทัตและนาวาเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพนะครับได้มอบอำนาจให้นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะเป็นตัวแทนโจทยื่นฟ้องคณะกรรมการปปช. 5 คนนะครับประกอบไปด้วยนายภักดีโพธิสิริในข้อหาแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานโดยที่ตนเองไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานนะครับนายปานเทพกล้านรงค์ราญนายประสาทพงศิวาภัยนายวิชามหาคุณและนายวิชัยวิวิตเสวีในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตครับในการปล่อยหรือสนับสนุนให้นายภักดีทำหน้าที่ลงมติสำนวนตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ นายเรืองไกรบอกว่าที่มายื่นฟ้องในวันนี้นะครับเนื่องจากว่านายภักดีขาดคุณสมบัติการเป็นกรรมการปปช.และที่มายื่นฟ้องเพื่อต้องการให้ได้รับความเป็นธรรมจากกรณีนี้ครับยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องของการเมือง